วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ดร.วัฒนพงษ์ ชิตทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางประไพ กลิ่นจันทร์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม หัวหน้าฝ่าย และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีรับมอบถังน้ำขนาด 1,000 ลิตร จำนวน 100 ใบ กล่องพลาสติกบรรจุสิ่งของอุปโภคบริโภค จำนวน 200 ชุด และเก้าอี้สุขาพลาสติกสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการจำนวน 300 ชุด ให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด จากบริษัทเกรียงถาวร คอนเทนเนอร์ จำกัด และบริษัทพรหมสิน PSC จำกัด และคณะ โดยมีนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวต้อนรับคณะ นายวิบูลย์ สงวนพงษ์ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย กล่าวพบปะผู้ร่วมพิธี พร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ หอประชุมโรงเรียนขัติยวงษา จังหวัดร้อยเอ็ด